นวทางหวยฮานอยวันที่สี่ทับหกทับหกสามวันนี้ ที่ออกพิเศษออกเจ็ดศูนย์สี่กับห้าหนึ่ง ที่ให้ไปวันนี้ มีห้าหนึ่งครับ ธรรมดา ออก แปดห้ากับสี่แปดเก้าที่ให้ไปวันนี้มีแปดมีแปดห้าครับ อ่า วี พี ออก หกห้ากับเจ็ดศูนย์หกครับ อ่าของวันที่สิบห้านะครับ แนวทางหวยฮานอยวันที่สิบห้าทับเก้าทับหกสามพิเศษวันนี้ให้ สาม สามศูนย์ สามหนึ่ง สามสอง สามห้า ให้หนึ่ง หนึ่งสอง หนึ่งหนึ่ง หนึ่งสาม หนึ่งเจ็ด สอง สองศูนย์ สองหนึ่ง สองสาม สองเก้าธรรมดา ให้หก หกเจ็ด หกห้า หกสาม หกสี่ให้เจ็ด เจ็ดศูนย์ เจ็ดหก เจ็ดเจ็ด เจ็ดสี่ให้สี่ สี่หก สี่ห้า สี่เจ็ดและสี่เก้า วี พี ให้ศูนย์ ศูนย์ ศูนย์สี่ ศูนย์แปด ศูนย์ศูนย์ ศูนย์เจ็ด ให้สี่ สี่แปด สี่ศูนย์ สี่ห้า สี่เจ็ด ให้แปด แปดสี่ แปดศูนย์ แปดเจ็ด พิเศษเด่นครับ สามศูนย์ครับ กับสองศูนย์ครับ ธรรมดาเด่นหกห้ากับเจ็ดศูนย์ครับ วี พี เด่นศูนย์สี่ กับแปดศูนย์ครับ พรุ่งนี้รูดศูนย์ครับศูนย์ครับศูนย์น่าจะมาครับ ขอให้ทุกคนโชคดีครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะครับครับสวัสดีครับ